เชิญอาจารย์พรครับกับเรื่องของนวัตกรรมกับเทคโนโลยีต่างชาติกับเราเป็นยังไงแล้วเราเอาอะไรมาใช้ได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผมขอใช้วิธีเดียวกับอาจารย์ไตรรัตน์นะฮะ พี่ๆทั้งหมดบนเวทีนะครับก็จะพูดเรื่องที่ค่อนข้างดีก็คือว่าอะไรจะเพิ่มเข้ามาอะไรจะเป็น opportunity ผมจะไปอีกด้านหนึ่งคืออะไรจะเป็น threat แล้วอะไรจะหายไปผมมาเพื่อบอกข่าวร้ายนะฮะขอให้เป็นอีกโทนหนึ่งแล้วกัน เอ่อผมคลิกได้ไหมอ่ะเอ๋ขึ้นหรือลงฮะ ลงใช่ไหม
ลงรับลง
อ่ะ อะไรที่เริ่มเป็นดิจิตอลผมผมตั้งหัวข้อนี้เพราะว่าทุกคนจะชอบมองว่ามันเป็นเรื่องดีครับ นะครับแล้วก็ดูเป็นเรื่องเท่นะครับแต่ว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะอะไรที่ go digital ทุกคนจะสังเกตว่าของมันจะหายไปคำถามผมครับภาพนี้มีอะไรผิดปกติฮะ ภาพนี้มีอะไรผิดปกติฮะคำตอบของผมคือมันผิดปกติทุกอย่างครับ ทุกอย่างผิดหมดครับภาพนี้ไอ้ของเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่ต้องมีครับ ถ้าเราไม่มี cash เป็นเงินสดมันก็ไม่ต้องมีการขน cash ไปมาใช่ไหมครับถ้าเราไม่ต้องมีคนมันก็ไม่ต้องมีที่ให้คนนั่งถูกต้องไหมครับ ถ้าเขาไม่ต้องสื่อสารกับเราแล้วเราเราถ้าเราไม่ต้องสนใจว่ามันราคาเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่ามันมีป้ายกี่บาทถูกต้องไหมครับถ้าคนไม่ต้องเดินไปเดินมาข้างบนจะมีไว้ทำไมฮะสรุปแล้วไม่ต้องมีอะไรเลยถูกต้องไหมครับภาพนี้แล้วพอมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยถามว่าคนตกงานในการสร้างนี่กี่คนฮะ นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมทุกคนคงพอเข้าใจได้ว่าของมันไม่ต้องมีแล้วแต่มันยังมีอยู่เพราะอะไรก็เหตุผลอะไรบางประการที่เราต้องดูแลกันไปแบบไทยๆคำถามที่ทุกคนควรถามก็คือเราอะต้องมีอยู่เปล่า เรา ทุกคนในห้องนี้ควรถามตัวเองว่าต้องมีกูไปทำไม เอาจริงๆต้องมีคือคือกูเนี่ยในฐานะที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ต้องมีกูไหมวะในในยุคต่อไปอีกปีข้างหน้าสองปีข้างหน้า บิลเกตบอกว่าเราต้องการ banking we don't need banks anymore ผมลองเปลี่ยนเป็น housing กับ developer ได้ไหมครับคำนี้ ตกเลยเฮ้ยแล้ว developer บางคนก็จะบอกว่าอ๋อยังไงก็ต้องมี developer เพราะว่าก็ไปสร้างกันเองดิอยากอยู่บ้านถ้าเกิดไม่มีพวกผมมันจะอยู่ยังไง คนที่เป็น executive จี เอ็ม แล้วก็ executive ของ Chrysler ทุกคนก็บอกว่าคิดเหมือนกันครับเราเป็น the old guard of the industry ถ้าเป็น European ก็คือพวก Mercedes กับ บี เอ็ม ก็บอกเฮ้ยยังไงก็ต้องมีพวกกูเสร็จแล้วคุณก็เจอ Elon Musk เข้าไปซึ่งเขาไม่ใช่คนผลิตรถยนต์แล้วเขาก็มาทำให้ทุกอย่างมัน เปลี่ยนไป นั่นคือ disruption เราจะพร้อมรับ disruption เราต้องตื่นมาทุกวันแล้วถามคำถามนี้ว่ากูมีไว้ทำไม นี่คือ formula ที่เราควรจะเช็คนะครับ เอ่อเราถ้าใครดูภาพนี้แล้วหัวเราะผมจะรู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่ ถ้าคนที่ไม่รู้ว่าคืออะไรเฉยๆก็อาจจะเสแสร้งนะครับผมก็ไม่รู้นะฮะ คือคือก็เสแสร้งได้ดีนะ บางคนนิ่งเลยนะ นิ่งแบบไม่มีอารมณ์อะไรเกี่ยวข้องออกมา แต่ทุกคนก็รู้ว่าเราเคยคิดว่าเราเป็นเจ้าของเพลงแล้วเรามีความสุขถูกต้องไหมครับ เราเป็นเจ้าของหนังแล้วเรามีความสุข มันเป็นเจ้าของอะทุกวันนี้ถ้าอยากเป็นเจ้าของเกมคนอย่างผมเนี่ยก็ยังเดินไปที่ Fortune แล้วขอไปซื้อที่ร้าน ทั้งทั้งที่เกมมันก็โหลดได้ใน พี เอส โฟร์ แต่มันเปลืองที่อะไรเหตุผลอะไรของเราก็ตามความจริงคือกูอยากมีไว้เป็นเจ้าของขอจับหน่อย มันเป็น perception ของคนยุคเรา X เป็น the last X Y ก็จะเริ่มน้อยลง Z เขาไม่สนเลย ผมแค่อยากใช้พี่ ผมไม่ได้อยากเป็นเจ้าของ ผมขอให้เข้าถึงได้ก็พอแล้ว ผมมีที่ซุกหัวนอน ผมมีที่เล่นเกม ผมมีที่ enjoy ผมไม่ได้อยากผ่อนแบงค์ ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นอ่ะขอให้ผมอยู่ฟรีก็อยู่ได้นะ คุณเอาผมใช้คำว่าวิญญาณ วิญญาณคือข้อมูลค่าที่อยู่ใน Facebook คุณเอาวิญญาณกูไปเลยมึงเอาวิญญาณที่กูแชททั้งหมดเนี่ยมึงเอาไปเลย แล้วขอกูอยู่ฟรี อยู่ คนคน Gen Z จะยอมแลกตรงนั้น เอาวิญญาณค่าไปเลยนะครับ ต่อ ผมจะพูดถึงในส่วนที่พวกผมเข้าใจก็คือส่วนของการผลิตแบบให้ทายฮะเนี่ย major transformation aspect of real estate development related business ก็คือก่อสร้างวัสดุออกแบบอสังหา มันคือการ transform สาม อันบรรทัดบน ก็จะมีการ implement อี อาร์ พี เป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้ SAP เนี่ยยอดขายดีมาก ใครจะไปเชื่อ Cloud Computing กระฉูดมากตอนนี้ทุกคนก็บอกไม่มีใครอยากถือฮาร์ดแวร์ละ ทุกคนก็โยนขึ้นไปคำว่า Cloud ฟังดูเก๋เท่ครับ ผมว่าเป็นการตลาดที่ success ที่สุดในศตวรรษนี้ เพราะ Cloud จริง ๆ แล้วมันคือคอมพิวเตอร์ของคนอื่น คุณลองเปลี่ยนคำว่า Cloud เป็นคอมพิวเตอร์ของคนอื่น คุณจะซื้อไหมเออเอาข้อมูลค่าที่สำคัญไปอยู่คอมพิวเตอร์คนอื่น เฮ้ย กูไม่ซื้อว่ะ แต่ Cloud oh yes it's up there never fail us sky is always around โอเค it's good นะครับ เป็นการตลาดที่ success มาก business analytics มาแน่นอน แต่ถามว่าทั้ง สาม อันจริง ๆ แล้วมันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวคุยกันนิดหนึ่ง แล้วทีนี้ BIM BIM มันก็จะเป็นเรื่องที่เชื่อม สาม อย่างนั้นเข้าหากัน เป็นคำที่ค่อนข้างจะชินกันแล้วในวงการ แต่คนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร จริง ๆ แล้ว BIM คือ สาม อย่างรวมกันข้างบน แต่มา support งานก่อสร้างและงานออกแบบ ก็คือคือความเสี่ยงของ cost ในการทำอสังหาที่หนักที่สุด ก็คือเรื่องแบบหลายคนอาจจะไม่รู้บางคนบอกเอ้ยความเสี่ยงคือการบิดผู้รับเหมาไม่อะครับความเสี่ยงคุณอยู่ที่แบบคุณนั่นแหละแบบคุณมีระเบิดอะไรซ่อนไว้ในแบบบ้าง เพราะฉะนั้นการที่เอาระเบิดออกจากแบบเนี่ยมันมีเทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์ ถ้าเราใช้ digital implementation ตามนี้จริงอะไรหายไป อุ้ยกลับมาอีกนี่อีกแล้ว
ห้าคนนี้จะหายไปแล้วฮะ
ห้าคนที่หายไป ขอโทษครับ
อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
อันนี้ผมเล่นมุก
อ๋อ
เมื่อกี้ผมกดไปข้างหน้าอีกแล้วเลยเลย punchline เลยผิดเลย ที่หายไปคือแบบ แบบจะหายไป as แบบ as we know it พวกเราสถาปนิก เรามีความภาคภูมิใจมากว่า เราเป็นคนที่ดู สอง ดี แล้วคิด สาม ดี ออก เราภูมิใจกันมาก พวกคนอื่นดูไม่ออกหรอกคำถามคือแล้วมึงจะดูไปทำไม สอง ดี เป็น สาม ดี ในเมื่อทุกคนก็มี สาม ดี อยู่ในมือถือหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ความสามารถที่คุณคิดว่าภูมิใจนักหนาตลอด ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยจบไร้ความหมาย ก็คือกูหายไป กูในฐานะที่เป็นตัวตนที่เก่ง สอง ดี ไม่มีความหมายครับ obsolete สิ่งที่มาแทนคืออะไรครับ สิ่งที่หายไปพร้อมกับแบบก็คือพวงเหล่านั้น การถอดแบบ คนที่ทำรายการประกอบแบบ คนพิมพ์แบบ คนเขียนแบบ หายหมดครับ เพราะไม่ต้องเขียนครับ คุณจะเจอสายพันธุ์ใหม่ สิ่งที่เชื่อมโยงทั้ง สี่ อย่างเข้าไว้คืออะไร คือ Data วิญญาณ เอาใหม่นะ วิญญาณ ถ้าคุณถ้าคุณแปล เห็นไหมการตลาดอีกแล้วถ้าถ้าเราบอก privacy เฮ้ย data privacy ก็แบ่งๆเข้าไปให้อ่านบ้าง แต่ถ้าผมเรียกว่าวิญญาณ คุณกำลังส่งวิญญาณให้ Facebook คุณกำลังเอาวิญญาณคุณให้ไลน์ไป เฮ้ยชักน่ากลัวว่ะ ความความเป็นส่วนตัวชักน่ากลัวแล้ว มึงเอาวิญญาณกูไปนะฮะ นี่คือวิธีทำงานของเรา เราทำงานแบบนี้ในช่วงสุดท้ายของโลกนี้ละ มันกำลังจะหายไป การทำงานแบบนี้ ซึ่งทำให้มีไฟล์ถูกผลิตขึ้นร้อยไฟล์ที่ไม่เคยตรงกัน แล้วคนที่ไปแก้ปัญหาคือ developer เดี๋ยวพี่พี่อ๋องไปไปวัดดวงเอาตอนสร้างเดี๋ยวมันจัดการได้ใช่ไหมพี่ก็เดี๋ยวไปว่ากันนะพี่พี่นายด้วยนะฮะพี่ถุยด้วยนะก็เจอวางระเบิดมาเพียบเสร็จแล้วมันจะเหลือแค่หนึ่งไฟล์ แต่เราจะมีมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดเหตุการณ์ข้างล่างเนี่ย authorization protocol administrator editor commentator reviewer เฮ้ยคืออะไรวะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนในการผลิตแบบมาก่อน เรากำลังจะเปลี่ยนการทำงานแบบเป็นการทำงานในเชิง workplace environment ที่จะต้องมีสิทธิ์ในการเข้าถึง มีการ authenticate ว่าคุณเป็นตัวจริง ใครทำอะไรได้ใครทำอะไรไม่ได้ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในวงการพวกเรา เราแค่เขียนแบบแล้วก็ส่งไป คนเขียนวิศวกรแบบส่งไป คนที่รับแบบผู้รับเหมา มึงส่งมา เอาอีกแล้ว โทษทีผมกดปุ่มผิดอีกแล้วอ่ะ
มันจะหายไปทั้งหมดแล้วนะอาจารย์นะ
อ่ะส่งมา ผู้รับเหมา ผู้รับเหมารับมา ผู้รับเหมาในประเทศไทยคือคนที่ทำได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าคุณจะมีระเบิดมา มีสิ่งปฏิกูลใดๆมาจากคนออกแบบผู้รับเหมาเราจะเคลียร์ให้ เพราะเราอยากได้ตังค์นะจากจาก developer ดังนั้นผู้รับเหมาก็คือเทพนะฮะ แต่ผู้รับเหมาก็จะสบายขึ้นเนื่องจากว่าผู้รับเหมามีเทคโนโลยีเหล่านี้ แล้วเทคโนโลยีนี้ผู้รับเหมาเริ่มใช้แล้วจริงจัง แล้วเขาไม่บอกคุณหรอก บางคนก็บอก เฮ้ย ถ้าเกิดคุณใช้ บิม เนี่ยได้ไหม เจ้าของมาขอ ผู้รับเหมาบอกได้พี่ แต่มีค่า fee เพิ่ม ผู้รับเหมาไม่บอกว่ากูทำอยู่แล้วข้างหลังบ้าน กูก็ชาร์จมึงฟรีๆไปอย่างนั้นแหละ อ่ะ ตอนนี้ครับ ใครเป็นเจ้านายใครฮะ ภาพนี้คิดว่า ตอนนี้คนข้างหลังเนี่ยกำลังสนุกในการ โอ้ย มีของเล่นใหม่นะฮะ ราคา แปดหมื่น ดอลลาร์นะฮะ สองล้านกว่าบาท สองล้านกว่าบาท สมมุติว่าผมเติมค่า เอ็ม เอ เข้าไปด้วยนะฮะ ตกเดือนละประมาณแสนกว่าแล้วกัน อ่ะ แสนหก แสนหก ทำงานไม่หลับไม่นอน ไม่มี โอ ที ไม่รับใต้โต๊ะจากผู้รับเหมา ไม่มีการบ่นใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการสไตร์ขอขึ้นค่าแรง แล้วมีแต่ถูกลงถูกลงถูกลงทุกปี ถ้าวันนี้คุณเคยคิดไหมว่าในมือถือคุณสมมติคุณย้อนไปสักสิบปี ไอ้ ability ในมือถือของคุณเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อมา สมมติคุณมือถือทุกวันนี้คุณทำอะไรได้บ้างแล้วคุณย้อนไปสิบปีแล้วถ้ากูอยากได้สิ่งนั้นมาในชีวิตคุณต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ซื้อ ผมว่ามีเป็นล้าน ปัจจุบันคุณซื้อมือถือ เก้าพัน แปลว่ามันถูกลงพันเท่า แล้วไอ้ robot ตัวนี้ถ้าอีก ห้า ปีมันจะถูกลงเท่าไหร่ มันอาจจะเหลือเดือนละ หมื่นสามพัน หมื่นสามพันก็เลิกจ้างสิครับ ซี เอ็ม คนไปตรวจงาน แล้วไอ้ข้างหน้าที่สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นคนสั่งคนข้างหลังว่ามึงต้องทำอะไร มันคือเจ้านายเนี่ยสีเหลืองเนี่ยมันคือเจ้านายข้างหลังนี่ว่าตามพี่ลูกพี่อยู่สีเหลืองนะครับเพราะลูกพี่จะเป็นคนให้ Data ทุกอย่าง ลูกพี่จะบอกว่าเออตรงนั้นกูดูไม่ออกไปดูให้กูหน่อย แต่ที่เหลือกูจัดการได้นะเพราะฉะนั้นไอ้มึงที่ว่านี่คือเรา เราถูกสีเหลืองนี่สั่ง ซึ่งสีเหลืองนี่เงินเดือนหมื่นสามเราเงินเดือนสามหมื่นเราถูกมันสั่งนะครับเอาโทษที รู้สึกไปมาผิด ผมกดลงที
อันนี้ก็จะต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกัน
ใช่อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ คืออย่างนี้ครับ เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยสิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คืออะไรครับ ผลกำไรถูกต้องไหมครับ ถามว่าผลกำไรเกิดจากอะไร เราจะขึ้น เราจะ raise price มากเพียงกว่านี้ได้ไหมทุกพี่ๆทุกคนเป็น developer บอกโหแค่นี้ยังขายไม่ได้เลย สิ่งที่เราทำได้คือการลด cost ถูกต้องไหมครับ แล้ว cost ใหญ่ที่สุดคือที่ดินลดได้ไหมฮะที่ดิน ไม่ได้ แล้วทุกคนก็บอกว่า cost ก่อสร้างก็ลดไม่ได้ ก็มันสร้างเหมือนเหมือนกันหมด มันก็ได้แค่นี้แหละ ไม่จริง พฤกษาเคย disrupt ตลาดมาแล้วหนึ่งรอบด้วยการเอา precast เข้าใน large scale เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้เนี่ย ถ้าไปถึงได้ คือในการลด cost ในองค์กร คุณซื้ออะไรได้มั่งสามอย่าง เทคโนโลยีคุณซื้อได้ people คุณซื้อได้ สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือ process process คุณต้องทำเอง สมมุติว่าคุณทำเองแล้วคุณได้มา สาม ปีเหนือคู่แข่ง ถ้าคู่แข่งตามคุณไม่ทันใน สาม ปี คู่แข่งตาย นั่นคือการแข่งขัน สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณมีคนที่เป็นมนุษย์พิเศษ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าคุณต้องมี robotic manager ไม่ใช่ ซี เอ็ม คุณต้องมี civil mechanic detail design และ coding ที่จะทำ ทรี ดี printing คอนกรีตได้ ไม่ใช่ช่างฮะสามนาที อันนี้พวกเราผมมีสตาร์ทอัพ ทรี ดี printing อันนี้ ซึ่งผมไม่กล้าบอกในแง่ของ Data ออกไป เพราะมันมันก๊อปง่ายมาก เราก็เลยยังทำงานกันอยู่ ใครสนใจอยากติดตามข่าวก็ดู ทรี ดี Construction Printing Thailand พวกเราจะโพสต์ข่าว ทรี ดี Construction Printing เรื่อยๆ เอา ซี อี โอ ครับ พี่ทุยครับ พี่ทุยอยากไปดู site ทำคอนโดเล็กๆ แปด ชั้น พี่ทุยก็บอกเออมีสะพานลอยเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบน แล้วพี่ทุยก็เอาแท็บเล็ตขึ้นมาอันนึงแบบ เฮ้ย พรพรสมมุติผมเป็นลูกน้องพี่ พรช่วยเลื่อนตึกไปข้างหน้านิดหนึ่ง แล้วผมก็โหลดที่ออฟฟิศแล้วผมก็เลื่อนตึกให้พี่ทุยดูแล้วพี่ทุยก็ดูผ่านเลนส์เนี่ย อันนี้เราเรียกว่า เอ อาร์ Augmented Reality เฮ้ยพรปรับตึกข้างหน้าให้มันหลบมา ห้า เมตรจะได้หลบถนน เฮ้ยลกชั้น สองทำได้หมด ถามว่าใครเป็นคนออกแบบ พี่ทุยออกแบบ ผมมีหน้าที่ response แล้วจริงๆ พี่ทุยต้องคุยกับผมไหมไม่ต้อง พี่ทุยอาจจะคุยกับ Google อยู่ก็ได้ พี่ทุยก็ไม่รู้อยู่ดี Google มันเป็นคนปรับแบบให้พี่ทุยหมด ไอ้ผมก็ไม่ต้องมี พี่ทุยต้องมีไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมมันไม่ต้องมีละ ในอันนั้นน่ะ คือมันจะกลายว่าตกลงต้องมีกูไหมเมื่อกี้กูที่ว่าคือผมเนี่ยไม่ต้องมีละ เพราะพี่ทุยคุยกับ Google Architect สมมตินะ มันมีฟีเจอร์นั้นอยู่นะ โอเค ผมขอยกลูกแก้ว คือพวกเราอ่ะเป็นนักวิชาการก็จริง แต่พอเวลาเรา make predictions เนี่ยเราใช้ instinct เยอะกับประสบการณ์เยอะ prediction ของผมก็คือว่าเราจะเริ่มเข้าสู่จุดที่ construction construction cost production cost and leasing cost เนี่ยจะลดลงอย่างมโหฬารภายในเวลาเร็วๆนี้ถ้า automation มันมา full scale แล้วมันจะเป็น threat ของ someone แล้วมันจะเป็น opportunity ของหลายคน หลายคนมันนั้นก็คือพวกผมซึ่งพอเข้าใจ พวกผมก็จะสามารถไปขายของได้ในช่วง สาม ปีนี้ก่อน ก่อนที่ผมจะไม่มีความหมายนะฮะ คืออย่างนี้สมมุติว่าสมมุติว่าเรามองว่ามันลดได้เนี่ยย้ำอีกที มันต้องไปลดที่ process แล้วใครที่จับเข้ามา integrate process ได้ก่อนคนนั้นคือผู้ชนะ ใครที่รอไปทำ process ทีหลังให้เทคโนโลยีมาก่อนไม่ทันครับ นี่คือนี่คือลูกแก้วของพวกผม แล้วอยู่ๆคุณก็จะเจอ existential threat มาจากคนที่ไม่ใช่ก่อสร้าง เอาสมมติคุณดูภาพเมื่อสักครู่นี้ถ้าภาพทุกภาพนี้มันมาจากบริษัทเดียวอะไรจะเกิดขึ้น บริษัทนี้มี robot บริษัทนี้มี ทรี ดี printing บริษัทนี้มี augmented reality แล้วปรากฏว่าบ้านที่ดูดีถูกกว่าในตลาดครึ่งหนึ่งเฮ้ยมึงทำได้ไงวะอ้าวก็ทำได้เพราะว่าก็เขามีของอะแล้วเขามี process แล้วเขามี people แต่ถามว่าจริงๆสำหรับอสังหาในมุมของพวกเรามองว่าอะไรใหญ่สุดไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าเรื่องนี้ เพราะทุกคนบอกเออสร้างมาเหอะกูไม่ผ่านหรอก ใครเคยคิดบ้างไหมว่าอีกหน่อยอาจจะมี crypto institution บางอันที่พร้อมจ่ายพี่อ๋อง พี่อ๋องเอาไหมสิบสองคริปโตสี่ล้าน ผมไม่มีศักยภาพในการรับคริปโต ผมยังไม่รู้คืออะไรไม่เอา แต่พี่ทุยเอาเฮ้ยผมเอาคริปโตเอา แล้วก็ลูกค้าก็ไปผ่อนกับคนนี้ไม่รู้ไปจัดการกันเอาเองแล้วกัน แต่ผมรับ แล้วไอ้คริปโตก็ไม่อยู่ในเรื่องแบงก์ชาติ ไม่ต้องไปทะเลาะอะไรเรื่องอัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำทั้งสิ้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนหมด พี่อ๋องรับมั้ยพอพี่ทุยรับพี่อ๋องกูก็ต้องรับมั้งมั้งกูยังไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวไปคุยกับพี่ทุยก็ได้ว่าเออขอสักสิบเอ็ดจุดห้าคริปโตได้ไหมอะไรเงี้ยไปต่อกันแล้วกันนะครับ This is it ใครที่ไปถึงก่อน ใครที่ automate ได้ก่อน ผมก็มันจะบอกว่า timing is critical มันไม่ใช่ว่าคุณจะ adopt หรือเปล่า มันมันไม่ค่อยมีคนบอกว่ากูต้อง adopt ก่อนน่ะแล้วเมื่อกี้ผมชอบที่พี่พี่เกชากับอาจารย์มิ้งพูดมากก็คือว่าช่วงแรกมันคือการลงทุนที่เลือดสาดและสาหัส แล้วโคตรจะดูแล้วน่าเกลียดน่ากลัวเลย แต่ถ้าคุณทำได้ คุณจะไป ahead of คู่แข่งชนิดที่คู่แข่งตามไม่ทัน คุณลองคิดว่าพฤกษาวันแรกอะในการทำ precast เนี่ยดรเก่งอยู่นี่ มันเลวร้ายขนาดไหน สี่ปีผ่านไปเหมือนเดิม construction ของเรา adoption digital ก็ยังอยู่ที่เดิม แปลว่าเรามี opportunity ในการเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่มาก เราอยู่ข้างล่างอยู่เราเราภูมิใจมากเราอยู่เหนือ agriculture ครับ เราอยู่เหนือการเกษตรครับ digital adoption ของเรา สุดท้ายครับ ผมฝากประโยคนี้ไว้ Computer do the works, people solve the problem. สำหรับน้อง ๆ ที่อยู่ในที่นี้ที่เป็นคนทำงาน You have to have ability to solve problems, not ability to just push the paper. ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์พรมากนะครับ